สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคมนะครับ
โอ้ชิบหายแล้ว
ก็
โอ้โหทัด เกือบตายเลยคอยอ่ะ
พามาชมนะครับ power ของ Audio Center นะครับ Audio Center นะครับ วี เอ นะครับ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ Audio Center วี เอ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ แท่น สอง ยู นะครับ เครื่องนอกนะครับ เครื่องนอกนะครับ Audio Center นะครับ ของนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถขับเสียงกลางได้นะครับ แล้วก็เสียงเบสนะครับได้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับคลองหลวง ของนอกนะครับ ของนอกนะครับ Audio Center นะครับ ในเฟซแทบไม่มีขายนะครับ ในเฟซแทบไม่มีอ่าเจ้าไหนขายนะครับ เป็นของมือสองนะครับ แต่ถ้ามือหนึ่งนะมีอยู่แล้วนะครับนะครับ นะครับมือหนึ่งมีอยู่แล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าขับกลางแหลมก็ได้นะครับ วัตต์แท้นะครับ เครื่องนี้วัตต์แท้นะครับ มือหนึ่งตัวนี้นะครับ มือหนึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนะครับ ราคามือหนึ่งตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ครับ ราคามือหนึ่งตัวนี้จะอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับนะครับ วี เอ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ Audio Center นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะโหลดสองโอห์มได้นะครับ โหลดสองโอห์มได้นะครับแปดโอห์มได้สี่โอห์มได้นะครับ แล้วก็สองโอห์มนะครับ class เอ บี นะครับ ขับกลางแหลมได้นะครับ ขับกลางแหลมได้นะครับ สบายสบายนะครับ ข้างละสามถึงสี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยครับหกร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มสี่โอห์มอยู่ที่เก้าร้อยนะครับ พันสองร้อยอยู่ที่สองโอห์มนะครับ ต่อข้างนะครับกำลังวัตต์แท้นะครับ Audio Center เครื่องนอกนะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ Audio Center นะครับ อ่า วี เอ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สอง ยู ลึก สิบเก้า นะครับ เครื่องนอกนะครับนะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ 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 จะเป็นอ่าไฟอ่าเป็นสัญญาณเข้านะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้ หรือจะเป็น jack phone นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็น speakon นะครับ ตัวนี้ก็บิดนะครับ ปิดนะครับ อันนี้ mono stereo bridge นะครับ อันนี้ปิดนะครับ สัญญาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แรงนะครับ อันนี้เราจะขับเบสหรือขับกลางนะครับ หรือ จะอ่าไม่ต้องขับอะไรนะครับ หรือไม่ไม่ต้องตัดอะไรก็กดมาฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับนะครับ สัญญาณเข้าไฟก็ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ปลั๊กนะครับ อ่า นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มือหนึ่งอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ขายในราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เครื่องนอกนะครับ ขับ สิบแปด นะครับ ขับ สิบแปด ได้นะครับ สิบห้า ก็ข้างละสองนะครับขับเบสนะครับ สิบแปด ข้างละหนึ่งถึงสองนะครับ ตัวนี้นะครับอยากให้ ฟังชัดก็เสียงกลางนะครับ ชัดๆเลยนะครับเก้าร้อยวัตต์ที่สี่โอห์มนะครับ ถือว่าแรงนะครับกำลังวัตต์ถึง กำลังวัตต์นะครับใกล้เคียงกับ ซี สองพันสอง เลยนะครับ ซี สองพันสอง หนึ่งพัน วัตต์ที่สี่โอห์มนะครับอันนี้เก้าร้อยอยู่ที่สี่โอห์มนะครับใกล้เคียงกันกับ R ซี สองพันสอง นะครับ Audio Center นะครับเครื่องนอกนะครับเครื่องนอกนะครับ อ่าเดี๋ยวดูหน้าไฟกันนะครับหน้าปัดไฟกัน นะครับหน้าแท่นนะครับตอนนี้นะครับเนี่ยครับหน้าแท่นนะครับก็จะมีไฟโชว์นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับอ่าหน้าจอดิจิตอลนะครับ อ่านะครับ Audio Center นะครับ วี เอ หกศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเนี่ยครับหน้าจอใช้งานปกตินะครับอ่านะครับวันนี้อุณหภูมินะครับซ้ายขวานะครับอันนี้สเตอร์นะครับอ่าแล้วก็ อ่าอันนี้นะครับ mono ไอสเตอร์นะครับอันนี้ไอโชว์สเตอร์นะครับอุณหภูมิหน้าจอนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับนะครับเครื่องใช้งานปกตินะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผ่านปทุมธานีก็แวะเข้ามาชมสินค้าก่อนนะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับเครื่องนอกนะครับเครื่องนอกนะครับเสียงดีนะครับเครื่องนอกนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับขับกลางชัดๆนะครับ นะครับ ครับขับกลางชัดๆนะครับ อันนี้เบสนะครับเนี่ยครับได้สไตล์นุ่มๆนะครับ นะครับชัดๆนะครับขับกลางได้นะครับขับเบสได้นะครับของ Audio Center นะครับเสียงกลางชัดๆนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ดสามามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่า เครื่องใช้งานปกตินะครับ อ่า เก้าร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ อ่า พันสอง อยู่ที่ สอง โอห์มนะครับ ต่อข้างนะครับ Audio Center นะครับ เครื่องนอกนะครับ อ่า เสียงดีนะครับ แบรนด์นี้นะครับ มือหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้มือสองนะครับ ขายในราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เสียงดีนะครับ ขับกลางแหลมนะครับ ขับเบสได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ อ่า ขอบคุณพี่ที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม